สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับก็มีชื่อขนาดนี้นะครับแล้วก็เสื้อ ลายสวยมากๆขนาดนี้นะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจาก วันนี้จะเป็นวันครบรอบวันเกิดอายุ 21 ปีของน้องฟ้อนณัฐิชาจันทรวาลีเลขาสมาชิกรุ่นที่ 2 ของวง BNK48 นั่นเองแล้วก็ น้องก็อยู่ในฐานะโอชิของผมด้วยนะครับก็ ต้องบอกว่า โอ้โหเผลอแป๊บเดียวเวลาก็เดินมา ถึงตอนที่น้องอายุ 21 แล้วนะคือ ยังจำได้ว่าแบบสมัยแบบน้องเข้าวงใหม่ๆยังแบบตัวเล็กๆสดใส สดใสอยู่เลยตอนนี้แบบโตเป็นสาวสวย มากๆแล้วก็ ชัดเจนด้วยฝีไม้ลายมือแล้วก็ประสบการณ์มากๆด้วยนะครับแล้วก็ตามธรรมเนียมปฏิบัตินะครับวันเกิดน้องทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องมา สรุปเหตุการณ์ต่างๆสรุปเรื่องราวต่างๆสรุปผลงานต่างๆของน้องฟอนให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับทำมาทุกปี แล้วก็หวังว่าจะได้ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ น้องฟอนเนี่ย ผมว่า ตั้งแต่ก่อนเข้าวงเนี่ยทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้างนะครับเพราะว่าน้องเคยเล่น ซีรีส์มาก่อนนะครับเท่านั้นไม่พอเนี่ย ในช่วงที่ แคนดิเดตรุ่น2เขาให้เปิดตัวกันในตู้ปลา น้องก็ ว่าหมายถึงว่าเป็นช่วงที่ละครที่น้องแสดงจะฉายตอนจบและน้องจะได้ออกด้วยนะครับก็คือ เรื่องบุพเพสันนิวาสที่น้องแสดงเป็นแม่แก้วลูกของพี่หมื่นกับแม่ กาลเกตนะครับก็ ว้าวกันมากๆเลยตอนนั้นนะครับแล้วก็ทำให้ ตอนนั้นเนี่ย น้องฟอนดูจะเป็นตัวเต็งมากๆเลยที่จะติดเข้ามาเป็นสมาชิกรุ่นที่2ของวง BNK48 นะครับด้วย ประสบการณ์ความน่ารัก ประสบการณ์ ในด้านบันเทิงรวมถึงความมุ่งมั่นของน้องความมั่นอกมั่นใจของน้องเนี่ย มันก็ฉายออกมาอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ในที่สุด คณะกรรมการก็ตัดสินใจเลือกน้องเข้ามาเป็น หนึ่งในสมาชิกของเหล่าผู้กล้าน้องๆรุ่นที่2ของวง BNK48 ในที่สุดนะครับก็ ว้าวมากๆเลยนะครับแล้วก็ พอ เข้ามาเป็นสมาชิกของวงได้แล้วเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ น้องต้องทำงานหนักแหละเพราะว่า น้องต้องเปลี่ยน ที่อยู่เนาะ คือน้องเป็นคนหัวหินหมายถึงว่า เรียนอยู่ที่หัวหินก็ต้องย้ายมาที่โรงเรียนใหม่ก็ต้องปรับตัวกันนิดนึงแต่ว่า ฟอนเขาเต็มที่อยู่แล้วเขามั่นอกมั่นใจกับเส้นทางที่น้องเดินอยู่แล้วนะครับก็เต็มที่ มุ่งมั่นมากๆแล้วก็ น้องก็ ในช่วงที่รุ่น2เข้ามาก็จะตรงกับช่วงที่จะมีซิงเกิลที่4ของวง BNK48 Kimiwa Melody นะครับน้องก็ สามารถมีรายชื่อติดอยู่ในเพลงเดบิวต์ของรุ่นที่2ได้นะครับก็คือเพลงฤดูใหม่ที่ มีพื้นที่ว่างแค่16ที่นั่งเท่านั้นและน้องติดเข้ามาในตำแหน่งของ Front Member ด้วยนะครับคือแถวหน้า ยืนข้างๆกับมิวนิก แล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็นจูเน่นะครับก็ถือว่าโดดเด่นเฉิดฉายมากๆนะครับตอนนั้นฟอนต์ก็ได้รับการจับตามองว่าจะเป็น อนาคต คน <coughs> member ในอนาคตที่ต้องโด่งดังแน่ๆนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ก็มาถึงซิงเกิลต่อไปก็คือซิงเกิลที่5ซิงเกิล BNK Festival น้องก็ได้รับเลือกติดเซบสึครั้งแรกจนได้นะครับใน ด้วยความที่เขาเลือก นาง12ตอนนั้นเขาเรียกกันอย่างนั้นนะของฝั่ง BNK48 รุ่น1แล้วก็ member ตัวท็อปของ BNK รุ่นที่2 4คนเข้าไปน้องก็ได้รับเลือกอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ ในซิงเกิลนี้เนี่ย สิ่งที่พิเศษ ก็คือเขาจะให้แฟนคลับซื้อซีดีเอาโค้ดไปโหวตกันใช่ไหมครับในงาน General Election ครั้งแรก ซึ่ง รุ่น2บอกว่าโจทย์ใหญ่เลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรุ่น1ดังมากๆสามารถครองใจผู้คนได้อะรุ่น2เพิ่งมาใหม่ๆเพิ่งได้ ออกฉายแสงได้ไม่นานเองนะครับ แต่ว่า น้องฟอนก็สามารถฝ่าฟันตรงนั้นทำให้แฟนคลับหลงรักได้จนสามารถโหวตน้องให้เข้ามาติดอยู่ในกลุ่ม Under Girls นะครับ จนได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็ น้องก็มีรายชื่ออยู่ในซิงเกิลที่6ที่มันมาจากผล GE เนี่ยแหละ ซิงเกิลที่6 Beginner เนี่ย น้องก็ไม่ติดเพลงหลักแต่ว่าติดอยู่ในเพลงรองก็คือเพลง Kimi no Koto ga Suki Dakara นะครับซึ่ง MV ก็น่ารักมากๆนะครับน้องฟอนก็ปล่อยความ โก๊ะของน้องออกมานะครับเป็นบทที่น้องได้รับก็ฮาฮาดีนะครับน่ารักดี อ่ะนั่นก็คือ ผลงานผ่านไป4 5 6นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอ 4 5 6 เนี่ย เขาก็จะรวมเป็น 1 อัลบั้มซึ่งก็คืออัลบั้มที่ 2 ของวง BNK48 อัลบั้มจาบาจา ก็ต้องบอกว่ามันถึงจุดที่น้องฟอนต์ประสบความสำเร็จที่สุดเลย เพราะว่า น้องได้รับคัดเลือกให้เป็น center ของเพลงจาบาจานะครับ คู่กับน้องปูเป้ซึ่ง ต้องบอกว่านี่คือ member รุ่นที่ 2 คนแรกที่มาสามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็น center เพลงหลัก จนได้นะครับ แล้วก็ผมก็คิดว่า Official คงวางแผนกันมานานแล้วล่ะ ว่าจะให้ฟอนต์ขึ้นมาได้เฉิดฉายนะครับ เพราะว่าใน คอนเสิร์ตSpace Mission คอนเสิร์ตในงาน General Election ครั้งแรก ในเพลง เขาเรียกอะไรเพลงอะไรนะอนาโต Christmas Eve เนี่ย ปกติจะเป็น แก้วแล้วก็ตาหวานจะมาร้องแทนแจนใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยน้องฟอนต์ได้รับเลือกให้มาร้องตรงนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเขาน่าจะทดลองอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับ แล้วก็สุดท้ายน้องฟอนต์ก็ได้เป็น center เพลงจาบาจาจนได้นะครับ ซึ่งน้องก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับ สามารถทำงานร่วมกับ พี่ๆได้อย่างดีเป็น center คู่ปูเป้ได้ดีมากๆนะครับเป็น คือพูดถึงจาบาจาเราก็จะเห็นภาพฟอนต์เฉิดฉายขึ้นมาเลยซึ่งต้องบอกว่าน้องโดดเด่นจริงๆนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้น ก็เข้าสู่ซิงเกิลที่ 7 ของวง BNK48 นะครับซิงเกิล 77 ดินแดนแสนวิเศษ น้องฟอนก็มีรายชื่อติดเซบัสึ ในเพลงนี้เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าว้าวมากๆ เขาบอกว่าเพลงนี้ก็จะเน้น คามิเซเว่นจากผล GE บวกกับ member ที่อายุน้อยๆ อยู่ในช่วงนั้นนะครับ น้องฟอนก็อยู่ในเกณฑ์ก็ทำให้น้องมีรายชื่อติด จนได้นะครับ ก็ได้ไปแสดง MV นู่นนี่นั่นกันนะครับ น่ารักสดใสดีนะครับผมชอบเพลงนี้มากๆเลยนะ แล้วก็ในซิงเกิลนี้เนี่ยจะมี เพลงจากละครด้วยนะครับ ก็คือสายซับนะครับ ที่น้อง แสดง ในละครซีรีส์ One Year 365 วันบ้านฉันบ้านเธอด้วยนะครับ ที่น้องรวมกันหลายๆคนนะครับ ในส่วนละครเดี๋ยวว่าอีกทีเนาะอันนี้ไล่ในส่วนของเพลงในซิงเกิลอัลบั้มของวงก่อนนะครับอ่ะมาต่อกันที่ซิงเกิลที่ 8 นะครับซิงเกิล High Tension นะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่น้องฟอนประสบความสำเร็จนะครับ สามารถติดเซบัสึ ในซิงเกิลนี้ได้ในเพลงหลักก็คือ High Tension นะครับ ก็อ่ะเริ่มเห็น การที่มีรายชื่อติดมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆของน้องฟอนแล้วนะครับ ก็สุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ซิงเกิลที่ 8 นี้เนี่ยก็จะมีงาน General Election อีกครั้งนะครับ ก็ให้ แฟนคลับซื้อซีดีออกมาโหวตกัน แล้วก็ น้องฟอนต์เนี่ย ก็สามารถมี รายชื่อ ติดอยู่ คราวนี้คือ ประสบความสำเร็จเลยนะครับเพราะว่ามีรายชื่อติดอยู่ในกลุ่มเซบสึเลยนะครับอยู่ในอันดับที่16นะครับก็ทำให้ในซิงเกิลที่9 Heavy Rotation น้องก็มีรายชื่อติดอยู่ในเพลง Heavy Rotation นั่นแหละนะครับก็ ว้าวมากๆนะครับเริ่มมีผลงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วก็จะเห็นกันนะครับแล้วก็มาซิงเกิลที่ ไม่ใช่ซิงเกิลต้องบอกอัลบั้มนะครับเพราะว่า7 8 9เขาก็จะ รวมเป็นอัลบั้มอีกครั้งซึ่ง อัลบั้มนี้พิเศษเพราะมันมาจากการเป่ายิงฉุบงาน junket นะครับคัด member จากการเป่ายิงฉุบซึ่งน้องฟอนเป่ายิงฉุบ ไม่ติดนะครับก็ทำให้ไม่มีรายชื่ออยู่ในอัลบั้มที่ 10ไม่ใช่อัลบั้มที่3นะครับโบโรตาปีเปิลก็ไม่มีรายชื่อติดนะครับก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าจำไม่ผิดน้องมีรายชื่อติดอยู่ในเพลง รองใช่ไหมครับเธอนั่นแหละ แกร็บเพลงของโฆษณาแกร็บผมจำได้ว่าน้องมีรายชื่ออยู่นะครับอ่ะมาต่อ นะครับจากนั้นเนี่ยก็เข้าสู่ ซิงเกิลที่10ของวง BNK48 นะครับ ซิงเกิล ดีอะเนี่ย น้องฟอนไม่มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงหลัก นะครับก็คือ ดีอะก็ไม่เป็นไรนะครับก็งงๆอยู่เหมือนกันแต่ว่า ในเพลงรองเนี่ยน้องก็มีรายชื่อติดอยู่ในเพลง Only Today ในเวอร์ชัน a cappella นะครับน้องเป็น member สายร้องก็ มาลองประสานเสียงแนว a cappella กันกับ member สายร้องด้วยกันก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆเพลงหนึ่งเลยนะครับน้องได้โชว์พลังเสียงสุดยอดเลยนะครับแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น ในซิงเกิลที่11นะครับก็คือซาโยนาระครอนะครับก็ เป็นซิงเกิลที่ เกี่ยวกับ GE อีกแล้วนะครับแล้วก็ ตัว เหมือนกับว่าอันนี้พิเศษเลยเพราะว่ามันเป็นซิงเกิลที่แบบมา ให้ลงคะแนนเสียง GE ใช่ไหมครับแล้วก็คราวนี้ทำรวม2วงเลยมี CGM เข้ามารวมด้วยแล้วก็ ตัวน้องฟอนเองก็เหมือนเป็นตัวแทนของรุ่น2นะครับได้เป็นหนึ่งใน center ของ เพลงนี้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าสุดยอด สุดยอดมากๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย พอผล GE ออกมาก็คือ น้องฟอนก็ยังอยู่ในกลุ่มเซบสึอีกเช่นเคยนะครับอันดับก็ขึ้นมา สูงเลยนะครับอันดับที่9เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ น้องก็ได้อยู่ใน กลุ่มเซบสึในเพลง Believers นะครับแล้วก็ได้ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นได้ เฉิดฉายเต็มที่เลยนะครับก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับก็ ว้าวมากๆว้าวมากๆนะครับผ่านมา12ก็นะ12ซิงเกิลแล้ว ก็ผ่านมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง มาที่ซิงเกิลที่13นะครับซิงเกิล Believers เนี่ย <coughs> ไม่ใช่ Believer โอ้มั่วไปหมดแล้ว Iwake Maybe นะครับซิงเกิลที่13 Iwake Maybe เนี่ย น้องฟอนก็มีรายชื่อติดอยู่ในเพลง หลักของวงเช่นเคยก็คือเพลง Iwake Maybe นะครับเป็นเซบัสึนะครับก็ สุดยอดสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็ต่อด้วย เพลง จากนั้นเนี่ย ก็จะเป็นซิงเกิลที่10เขาเรียกว่า14ใช่ไหมครับก็คือ ซิงเกิล ดี สัญญานะซิงเกิลของ จบการศึกษาของแคปเชอร์ น้องฟอนก็ยังมีรายชื่อติดอยู่เซบัสึอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นการรวมอัลบั้มที่แบบอันนี้ก็จะแบบงงๆหน่อยเป็นปกติจะ3เป็น1อันนี้เป็น5เป็น1นะครับก็ อัลบั้มที่4ของวงก็มาจากการเป่ายิงฉุบเช่นกันแล้วก็รอบนี้น้องฟอนดวงดีนะครับก็สามารถเป่ายิงฉุบผ่านเข้ามาเป็น1ใน16คนสุดท้ายจนได้ก็มีรายชื่อติดอยู่ใน เพลง Gingham Check นะครับก็ต้องบอกว่า ว้าว ติดกันรัวๆเลยน้องฟอนนะครับแล้วก็ จากนั้นเนี่ยก็มาที่ซิงเกิลที่15ซิงเกิลปัจจุบัน ก็คือ Kibo Teki Refrain น้องก็มีรายชื่อติดเซบสึอีกเช่นเคยนะครับ ก็นี่คือผลงานของซิงเกิลนะครับที่โอ้โหน้องมีผลงานเยอะแยะมากมายเลยพูดยาวๆมา14นาทียาวมากนะครับ เสียดายนิดที่ว่า รอบนี้น้องไม่ลง GE นะครับก็ทำให้ซิงเกิลต่อไปไม่มีชื่อน้องฟอนต์แน่นอนนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะแล้วก็ นอกจากผลงานในส่วนของเพลงในวงแล้วน้องก็ยังมีเกี่ยวกับ โปรเจกต์พิเศษด้วยนะครับก็คือโปรเจกต์ที่เขาคัด member มาออดิชั่นกัน ซึ่งตอนเริ่มนี่ก็คือทำร่วมกับUniversal Music เลยก็คือโปรเจกต์ วง ไลล่านะครับ ก็น้องก็ติดเข้ามาด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น ไวร่าแล้วก็มา หลังจากนั้นมาถึงปัจจุบัน น้องก็ยังลุยต่อก็มาเป็นวงคาร่าในปัจจุบันกับเพลง Miracle ที่ตอนนี้กำลังดังฮิตติดลมบนมากๆนะครับสุดยอดมากๆก็ เข้าไปดู MV ดูอะไรกันได้นะน้องก็เต็มที่มากๆเลยน้องฟอนนี่ของจริงมากๆเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วน้องก็ยังมีโปรเจกต์เกี่ยวกับ ละคร แล้วก็ภาพยนตร์ด้วยนะครับในส่วนของละครแล้วก็มี One Year 365 วันบ้านฉันบ้านเธอ มี อะไรนะ The Underclass ห้องนี้ไม่มีห่วยใช่ไหมครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ The Cheese Sister พี่สาวชีสนะครับแล้วก็ ล่าสุดก็คือเพื่อนไม่สนิทนะครับก็โอ้โหละครน้องแบบ จุกๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกอะซีรีส์อะไร เรื่องสองเรื่องอะผมจำชื่อไม่ได้แล้วโทษทีนะครับแต่เราก็สัมผัสได้แล้วว่า โอ้โหน้องผลงาน ครบถ้วนจริงๆ ทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่อง เพลงเรื่องการแสดงอะไรน้องผมงานแบบเยอะมากๆจริงๆผมไม่แปลกใจเลยว่าเรื่อง Girl Don't Cry สารคดีของวงอะทำไม ตอนจบเนี่ย มัน มีการเลือกเอาแนะนำรุ่น2ขึ้นมาโดยฟอนเป็นตัวแทนขึ้นมา ผมเข้าใจแล้วว่าเพราะอะไร นะครับแล้วก็ เนี่ยผลงานน้องก็ เยอะแยะมากมายขนาดนี้แต่ที่ผมประทับใจมากกว่าผลงานน้องๆของน้องฟอนอีกก็คือเรื่องของ นิสัยใจคอของน้องอ่ะน้องเป็นคนอ่ะเราอาจจะดูน้องเป็นแบบ ดูโก้โก้เปิ่นๆนะแต่ถึงเวลาทำงานน้องแบบจริงจังมากๆนะครับน้องเต็มที่กับงานจริงๆงานของน้องคืองานระดับคุณภาพ ทุกครั้ง แล้วน้องเป็นคนที่รักเพื่อนรักฝูงมากเราจำได้เลยว่าปกติน้องจะเป็นคนสดใส ชิวๆแต่ว่าถ้าเพื่อนน้องโดนว่าหรือโดนว่าน้องเดือดออกมาซัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับก็ โอ้นิสัยน้องสุดจริงๆนะครับประทับใจในตัวน้องมากๆแล้วก็ตัวผมเองก็มีโอกาสได้แบบไปจับมือไป two shot กับน้องอ่ะแล้วสิ่งที่ผมประทับใจเลยคือน้อง คือคนแรกเลยนะคนแรกเลยที่ออกตัวมาแบบว่า มาแบบถามผมในเลนว่าพี่ใช่พี่ที่ทำช่อง YouTube ใช่ไหมคะหนูกับแม่ดูอยู่ซึ่งผมแบบ โอ้โหวันนั้นคือ happy มากๆอ่ะเพราะว่าถ้าจะบอกตรงเลยคือนะตอนนั้นเนี่ยเริ่มรู้สึกแบบ ท้อๆเหมือนกันนะทำคลิปทำอะไรไปแล้วคนก็ไม่ค่อยดูไม่ได้อะไรกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าพอได้ประโยคนั้นจากน้องฟอนต์เข้าไปเนี่ยมันก็ต่ออายุ ช่องต่ออะไรมาได้จนถึงทุกวันนี้ได้ต้องขอบคุณน้องฟอนต์มากๆนะครับน้อง มีความสำคัญกับผมมากๆอีกหนึ่งคนจริงๆนะครับก็ประทับใจในตัวน้องฟอนต์มากๆมากๆมากๆจริงนะครับแล้วก็ ผม คิดว่า เนี่ย ภายในอีกไม่กี่เดือนเนี้ยน้อง จะหมดสัญญากับวงแล้วก็ ถ้าให้เดา ก็คิดว่าดูจากเสื้อที่รวมผลงานอะไรต่างๆทุกอย่างเนี่ย ก็คิดว่าน้องอาจจะไม่ต่อสัญญาแล้วหรือเปล่านะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ คือน้องก็ทำหน้าที่ในฐานะ member มา6 ปีเต็มได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดและ ทำสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ผมให้แก่แฟนคลับทุกคนได้อย่างดีมาตลอด ทำตัวเป็น member คุณภาพ มีระเบียบวินัยไม่ทำตัวผิดกฎวงทำสิ่งดีๆมาตลอด นะครับก็ ชื่นชมน้องมากๆแล้วก็มั่นใจมากๆเลยว่า ในเส้นทางใหม่ที่น้องเลือกเดินเนี่ย น้องจะต้องไปได้ดีแน่นอนเพราะว่าน้องคือเด็กคุณภาพจริงๆแล้วก็อย่างที่เราได้เห็นกันนะครับก็ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้น้องฟ้อนมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ แล้วก็ คิดเขาเรียกว่าขอให้ได้มีงานดีๆเข้ามาเรื่อยๆเรียนก็ใกล้จะจบแล้วก็ขอให้ได้เกียรตินิยมกันไปเลยเรื่องงานก็ขอให้มีงาน ละคร ภาพยนตร์ หรือว่าไอ้เรื่องของเพลงอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้น้องได้เฉิดฉายได้ทำหน้าที่ ได้สิ่งดีๆตอบแทนเหมือนสิ่งดีๆที่น้องทำมาให้ตลอด แก่แฟนคลับทุกคนเช่นกันนะจ๊ะก็ แฟนคลับทุกคนก็อย่าลืมไป ร่วมอวยพร วันเกิดของน้องฟอนได้ตามช่องทางต่างๆนะครับผมมั่นใจว่า น้องน่าจะรออ่านข้อความ ของทุกคนอยู่แน่นอนนะครับก็ เป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะน้องฟอนสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ